สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำในการทำปฏิบัติการบทที่ สอง นะคะ เรื่องการวิเคราะห์โปรตีนยูเรียไนโตรเจน และเอนไซม์ในพลาสมานะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของอาการทดลองนี้นะคะ ก็คือข้อ หนึ่ง ตรวจวัดปริมาณโปรตีนรวมนะคะอัลบูมินยูเรียไนโตรเจนในพลาสมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะคะ และแปลผลประกอบการวินิจฉัยโรคทางคลินิกได้นะคะ ข้อที่ สอง ตรวจกัมมันตภาพของเอนไซม์ในพลาสมาและแปลผลประกอบการวินิจฉัยโรคทางคลินิกได้นะคะ ในการทดลองในบทที่ สอง นี้นะคะ นักศึกษาจะได้ทำการทดลองทั้งหมดนะคะ หก การทดลองนะคะ เป็นการวิเคราะห์นะคะ หาปริมาณของสารชีวโมเลกุลเนาะ สาม ตัวนะคะ ก็คือ หนึ่ง total protein นะคะ ตัวที่ สอง ก็คืออัลบูมินนะคะ และตัวที่ สาม ก็คือ blood urea nitrogen นะคะ ส่วนอีก สาม การทดลองข้างล่างนะคะ จะเป็นการทดลองหากัมมันตภาพนะคะ ของเอนไซม์นะคะ สาม ตัวก็คือได้แก่เอนไซม์ เอ เอส ที เอ แอล ที และ เอ แอล พี นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นแลบแห้งเนาะไม่ได้ทำการทดลองจริงๆนะคะ นักศึกษาจะได้รับค่า โอ ดี นะคะ ที่ให้ไว้ในเอกสารที่อาจารย์อริยพงศ์จะแจกให้นะคะ แล้วนักศึกษาจะต้องนำค่า โอ ดี นั้นนะคะ มาคำนวณเป็นความเข้มข้นของอาสารชีวโมเลกุลนะคะ ที่มีอยู่ในพลาสมานะคะซึ่ง สาม ค่า สาม สาร สาม สารข้างบนนะคะ ก็คือ total protein albumin นะคะ globulin นั้นนะคะ จะถูก เติมลงไปนะคะ ในตารางด้านบนเนาะ ส่วน เอ เอส ที เอ แอล ที นะคะ แล้วก็ เอ แอล พี นั้นนะคะ จะมาเติมในตารางด้านล่างนะคะะเดี๋ยวจะมาแสดงวิธีการให้ดูนะคะ ว่าเราสามารถที่จะหาความเข้มข้นนะคะของสารต่างๆได้อย่างไรนะคะ จากค่า โอ ดี ที่เราจะให้นะคะ ในเอกสารที่แจกให้นะคะ จะมี กราฟมาตรฐานนะคะของสารแต่ละชนิดนะคะให้ไปด้วยเนาะ ซึ่งกราฟมาตรฐานแต่ละอันเนี่ยในแกน x นะคะก็จะเป็นความเข้มข้นของสารละลายมาตรฐานนะคะ ในแกน y นะคะจะเป็นค่า โอ ดี นะคะที่ใช้ในการตรวจสอบนะคะสารมาตรฐานนั้นนะคะ แล้วก็จะมีกราฟให้ใช่ไหมคะ ค่า โอ ดี นะคะจะแปรผลตามความเข้มข้นนะคะของสารมาตรฐานเนาะ ถ้าค่า โอ ดี เยอะนะคะ สารมาตรฐานก็มีค่ามากนะคะ ในแต่ละกราฟมาตรฐานนั้นก็จะมี สมการให้นะคะ สมการเส้นตรงนะคะของ standard curve ให้นะคะ เราจะใช้สมการเส้นตรงนี้นะคะ มาคำนวณหาความเข้มข้นนะคะของสารในพลาสมาเนาะะพี่ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะคำนวณนะคะหาความเข้มข้นนะคะของ total protein ในพลาสมานะคะจากค่าการดูดกลืนแสงที่เราได้นะคะ ในที่นี้นะคะเขาจะทำการทดลองนะคะสอง สองการทดลองเนาะเพื่อ confirm กันนะคะ ดูความแม่นยำนะคะของการตรวจวัดนะคะสารในพลาสมานะคะะสมมุติว่าเราใช้ค่าการดูดกลืนแสงค่าแรกนะคะ ก็คือ ศูนย์จุ สี่หนึ่งศูนย์ ใช่ไหม เราต้องการที่จะตรวจหา total protein นะคะ เราก็มาเลือกกราฟมาตรฐานนะคะของ protein standard curve นะคะ ซึ่งสมการนะคะของกราฟมาตรฐานของการหาโปรตีนนั้นนะคะ ก็คือ y เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหกสอง x ใช่ไหม คือสมการอันนี้นะคะ เราก็เอามาเขียนไว้นะคะ แล้วเราก็แทนค่า y ใช่ไหมคะ ค่า y ก็คือค่า โอ ดี นะคะที่ให้ไว้นะคะ เราก็แทนค่า y ไปนะคะ แล้วก็เราก็จะคำนวณหาค่า x ได้นะคะ ค่า x นะคะของ โอ ดี อันแรกนะคะ ความเข้มข้นของ total protein ที่ได้นะคะ ของ โอ ดี ศูนย์จุดสี่หนึ่งศูนย์ นะคะ ก็คือ เจ็ดจุดสองเก้า ใช่ไหมคะ เจ็ดจุดสองเก้า กรัม per เดซิลิตรนะคะ ในส่วนค่า โอ ดี ที่สองนะคะ เราก็เอามาคำนวณเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะได้ความเข้มข้นนะคะของโปรตีนนะคะที่ค่า โอ ดี ศูนย์จุดสี่หนึ่งสาม ใช่ไหมคะ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสาม นะคะ แทนค่า y นะคะในสมการนะคะ ก็จะได้ค่าความเข้มข้นของโปรตีนนะคะ เท่ากับ เจ็ดจุดสามสี่ นะคะ อันนี้เป็นการหานะคะ สองครั้งเนาะ ทีนี้เราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยนะคะ ค่าเฉลี่ยที่ได้ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนะคะของ โอ ดี หนึ่ง แล้วก็ โอ ดี สอง นะคะ ความเข้มข้นที่ได้จาก โอ ดี หนึ่ง และ โอ ดี สอง นะคะ ก็มาหาค่าเฉลี่ยก็จะได้ เจ็ดจุดสามหนึ่งห้า นะคะ ก็เติมลงไปในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำเช่นเดียวกันนะคะ ในที่เป็นของการหาความเข้มข้นนะคะ การวิเคราะห์หาโปรตีนอัลบูมินนะคะ แล้วก็ บี ยู เอ็น นะคะ ที่มีอยู่ในพลาสมานะคะ ในส่วนของโปรตีนกลอบูลินนะคะ ในการทดลองนี้เราไม่ได้หาค่าโปรตีนกลอบูลินโดยตรงนะคะ แต่จะได้จากการคำนวณนะคะ ค่าความเข้มข้นของโปรตีนกลอบูลินนะคะ ก็ได้จากนะคะการนำ total protein นะคะ มาลบกับความเข้มข้นของอัลบูมินนะคะ แล้วเราก็จะได้ค่าความเข้มข้นของโปรตีนกลอบูลินตรงนี้ออกมานะคะ ในส่วนของ เอ จี ratio นะคะ หรือว่าอัตราส่วนของอัลบูมินต่อกลอบูลินนะคะ เราก็เป็นสัดส่วนนะคะของความเข้มข้นของอัลบูมินต่อกลอบูลินนะคะ ก็ไปหารเอาเนาะ ความเข้มข้นของอัลบูมินนะคะ หารความเข้มข้นของกลอบูลินนะคะ ซึ่ง normal range นะคะ ตกตัว e เนาะ normal range ก็จะประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง สองจุดศูนย์ นะคะอ่ะมาดูที่การคำนวณหาค่ากัมมันตภาพของเอนไซม์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำอยู่ สาม ตัวนะคะ ก็คือ เอ เอส ที เอ แอล ที แล้วก็ เอ แอล พี นะคะ ซึ่งค่าการดูดกลืนแสงก็จะให้เพียงค่าเดียวนะคะ ก็คือทำเพียงหลอดทดลองหลอดเดียวนะคะ ในแต่ละการหากัมมันตภาพของเอนไซม์ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ในบางเอนไซม์นะคะ ในบางกลุ่มนะคะ จะมีการเจือจาง sample ด้วยนะคะ จะเห็นว่าจะให้ค่าการเจือจางด้วยว่าจะเจือจางพลาสมากี่เท่านะคะ เครื่องหมาย dash นี่ก็คือไม่มีการเจือจางเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูที่มันมีการเจือจางดีกว่านะคะ มาดูที่การคำนวณหาค่า เอ แอล พี นะคะ หรือว่า Alkaline Phosphatase เนาะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือนำสมการนะคะของ Standard Curve นะคะของ Alkaline Phosphatase มานะคะ อันนี้ก็คือ y เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า x ใช่ไหม แทนค่า y นะคะ ก็คือค่า โอ ดี นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสองหกสาม ใช่ไหมคะ ศูนย์จุดสองหกสาม แทนค่าตรงนี้นะคะ ก็คำนวณหาค่า x มาได้นะคะ ห้าสิบแปดจุดสี่สี่ นะคะ แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่กัมมันตภาพของเอนไซม์ เอ แอล พี ที่เราจะไปใส่ในช่องนี้ใช่ไหม เนื่องจากว่า เอ แอล พี นั้นโดน dilute ไป ยี่สิบ เท่านะคะ การ dilute ไป ยี่สิบ เท่าก็คือมี dilution factor เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ดังนั้นค่าที่เราคำนวณได้นะคะจาก standard curve นะคะ จึงจะต้องคูณกับ dilution factor ก่อนนะคะ ก็เป็น ห้าสิบแปดจุดสี่สี่ คูณ ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้ หนึ่งหนึ่งหกแปด นะคะ international unit per liter นะคะ ก็คือหน่วยของกัมมันตภาพของเอนไซม์นะคะ หลังจากที่คำนวณหาค่าความเข้มข้นนะคะของพวก total protein นะคะ globulin นะคะ บี ยู เอ็น นะคะ แล้วก็คำนวณอัลบูมิน แล้วก็ เอ จี ratio แล้วนะคะ รวมถึงการหานะคะ ค่ากัมมันตภาพของเอนไซม์ เอ เอส ที เอ แอล ที และ เอ แอล พี แล้วนะคะ เราก็จะนำค่าที่เราคำนวณได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเราจะคำนวณมาใช่ไหมคะ คำนวณจากค่า โอ ดี ที่เราได้เนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะนำค่าความเข้มข้นที่เราคำนวณได้นั้นนะคะ มาเติมลงในตารางนะคะ ตารางที่มีหัวข้อว่าเป็น laboratory investigation นะคะ ที่อยู่ใน case study นะคะ นักศึกษาก็เติมค่าที่คำนวณได้ลงไปเลยนะคะ จะมีบางค่านะคะที่นักศึกษาไม่ต้องอาคำนวณนะคะ เราก็ให้ไว้แล้วนะคะ เพื่อประกอบเคสนะคะ อ่ะ ตารางตรงคอลัมน์นะคะ ในตารางคอลัมน์ตรงกลางนั้นนะคะ ก็คือ normal range เนาะ ก็คือเป็นค่าปกตินะคะ ที่พบในคนที่มีสุขภาพดีนะคะ นักศึกษาก็จะต้องทำการเติมลงไป แล้วก็จะต้องทำการแปลผลว่าค่าที่ได้ ค่าที่คำนวณได้นั้นมีค่ามากนะคะ หรือน้อยกว่า normal range อย่างไรนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับ case study นะคะ ที่ให้อย่างไรเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูถึงในส่วนของ case study นะคะ ใน case study นะคะ ที่จะ อ่าอยู่ในบทที่ สอง นี้นะคะ ก็จะมี case study ที่เกี่ยวข้องกับโรคอยู่ สาม โรคนะคะ เรียงตามลำดับตัวอักษรเนาะ อันแรกก็คือเป็นโรค cholangiocarcinoma นะคะ อันที่ สอง ก็คือเป็น hepatic encephalopathy นะคะ อันที่ สาม โรคที่ สาม ก็คือ multiple myeloma นะคะ ในแต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะได้แต่ละโรคไปนะคะ ในแต่ละกลุ่มที่ให้นะคะ สิ่งที่เราให้นะคะ ก็คือจะให้นะคะ การซักประวัติและการตรวจร่างกายนะคะ ของคนไข้นะคะ ก็คือเป็น paragraph แรก ๆ เลยนะคะ ที่เราให้ใน case study นะคะจากนั้นนะคะ ส่วนที่ สอง ที่เราจะให้ก็คือจะให้ผลเลือดและการตรวจพิเศษแบบอื่น ๆ นะคะ เช่น X-ray ซี ที นะคะ tumor marker นะคะ ในส่วนของผลเลือดนั้นนะคะ นักศึกษาก็นำเอาตารางก่อนหน้านี้อันนี้นะคะ เข้าไปพิจารณาประกอบด้วยเนาะอ่าทีนี้หลังจากที่เราอ่านประวัติซักประวัติการตรวจร่างกายนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการ บอกว่าคนไข้นะคะ ที่เรานำพลาสมามาตรวจนั้นนะมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคอะไรนะคะ ใน สาม โรคนี้เนาะก็จะมีการไกด์กันสุดฤทธิ์นะคะ ก็ไปหากันนะคะว่ามันจะตรงกับโรคใดนะคะ แล้วก็จะมีคำถามท้ายเคสนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ข้อนะคะ นักศึกษาก็ไปตอบคำถามท้ายเคสมานะคะ ซึ่งจะต้องทำการส่งนะคะ Present เนาะเป็น PowerPoint ใช่ไหมคะ ในการที่จะเตรียมสไลด์ Presentation นะคะ อันนี้เป็นข้อแนะนำเนาะในการทำสไลด์ Presentation นะคะ หลังจากที่ไปอ่านเคสมาแล้วนะคะ ไปทำคำนวณค่าความเข้มข้นนะคะของสารชีวโมเลกุลในพลาสมาแล้วเนาะก็เอามาทำเคสเพื่อตอบคำถามนะคะ โดยใช้ PowerPoint เนาะก็จะในการเตรียมสไลด์ Presentation นะคะ ก็ควรจะใช้โปรแกรม PowerPoint นะคะ แล้วก็ใส่ slide number นะคะในทุกสไลด์นะคะ แล้วก็แผ่นแรกนะคะ ควรจะมีชื่อสมาชิกแล้วก็รหัสนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มเราเนาะแล้วก็มีการเนื้อหาข้างในคืออะไรบ้างนะคะ เราควรจะมีการอธิบายถึงลักษณะเฉพาะนะคะ อาการแสดงของโรคก่อนนะคะ แล้วนำข้อมูลมารวมถึงประวัติการตรวจร่างกายนะคะ แล้วอาการแสดงด้วยนะคะ แผ่นสไลด์แผ่นต้นๆนะควรจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วในส่วนถัดไปนะคะ ควรจะแสดงค่าผลแลบที่ได้นะคะ จากการคำนวณนะคะ มาจากค่า โอ ดี เนาะที่ได้นะคะโดยก็นำมาจาก laboratory investigation นะคะ ที่เราเติมลงไปในเคสนะคะ หากสมมุติว่าในกลุ่มที่เรา present น่ะมันมีการรวมกลุ่มกับเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็ควรจะแสดงค่าของกลุ่มของเพื่อนด้วยนะคะ ที่ได้เคสเดียวกันเนาะเพื่อมาดูว่าในการตรวจวัดนั้นมันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะคะ จากนั้นนะคะเมื่อนำค่า laboratory investigation นะคะมานำเสนอแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการแปลผลเนาะว่าค่าใดมีความผิดปกติ แล้วก็บ่งบอกถึงอะไรนะคะ ค่าสารชีวโมเลกุลที่เราตรวจวัดนั้นหลั่งออกมาจากเซลล์อะไรนะคะ แล้วก็บ่งชี้ถึงโรคอะไรได้บ้างไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีความสัมพันธ์กับโรคอย่างไรนะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็อาจจะเป็นก็น่าจะเป็นการตอบคำถามนะคะ ทีละข้อนะคะ ก็คือมีประมาณ สี่ถึงห้า ข้อนะคะนักศึกษาก็ตอบไปทีละข้อนะคะ โดยในบางเคสในบางข้อนะคะ ในบางกลุ่มอาจจะรวมข้อกันได้นะคะ ทั้งนี้ก็จะต้องพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะหลังจากที่ทำสไลด์ Presentation แล้วนะคะ ปรึกษากับอาจารย์ประจำกลุ่มแล้วเนาะแล้วก็ทำการอัดคลิปการนำเสนอ PowerPoint นะคะ โดยจะต้องมีเวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ส่งในทีมนะคะ ตามระยะเวลากำหนดค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของการทำนะคะ ปฏิบัติการที่ สอง ค่ะ